สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หลานอนุบาล 2ทุบออมสินเอาเงินไปซื้อจักรยานยนต์ใหม่ให้ยาย ร้านใจดีแถมเงินขวัญถุง กลายเป็นไวรัลใจฟูเมื่อ Facebook บุรพาฮอนด้าสาขาบ้านโคก ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้โพสต์เล่าถึงความกตัญญูของหนูน้อยคนหนึ่งที่ลงทุนบุกได้โพสต์เล่าถึงความกตัญญูของหนูน้อยคนหนึ่งที่ลงทุนทุบออมสินเอาเงินเก็บมาซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่ให้คุณยาย โดยโพสต์ภาพของหนูน้อยวัยอนุบาล พร้อมกับกองเงินเหรียญตรงหน้า พร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณหนูน้อยน่ารักเด็กน้อยอนุบาล 2 ชื่นชมปลื้มใจแทนผู้ปกครอง #ออมเงินซื้อรถเงินสดให้คุณยาย ขอให้หนูเป็นเด็กดีของทุกๆคน มีความสุขทุกคืนทุกวันนะคะ #ปลื้มใจแทนพ่อแม่และยาย เสียงจากหนูน้อยตังออมหนูหมดเลย ร้านใจดีแถมเงินให้หนู 500 บาทเป็นขวัญถุงไว้ออมเงินต่อ พร้อมของแถมอีกมากมาย นั่งนับเหรียญกันเพลินเลย #บุรพาฮอนด้าสาขาบ้านโคก Happy New Year 2024 ขอให้เป็นปีที่ดีของหนู มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com
ขอบคุณครับ